มื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอย ไปขอพรปู่ขาวไว้ ให้แฟนหายนะคะ ให้พ่อบ้านหายบ่ได้พานะคะก็บ่ได้พาก็หายนะคะ หายจะเป็นปกติแล้วน้าจอยก็ซื้อพวงมาลัยไปไหว้ปู่ขาวนะคะ มีธูปหล่นนะคะน้าจอยก็เลยจุดธูปนะคะ ผลปรากฏว่าปู่ให้เลขเบิ้ลน้าจอยนะคะ แล้วน้าจอยกับฝันนะคะฝันว่าน้าเทพมาเข้าฝันบอกเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ดีขึ้นไป
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ออกโรงพยาบาลแล้วมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
นะคะ FC ก็เป็นห่วงน้าจอยเด้อค่ะ มีแต่คนให้กำลังใจมื้อนั้นนนทิยาไปสัมภาษณ์น้าจอย ถ้าจำบ่ผิดที่น้าจอยว่าเลขขึ้นอยู่ขาพ่อบ้านแม่น903บ่
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยคลิปลงไปตอนอยู่โรงพยาบาล เพิ่นเอาไปซื้อเลขฮานอย มันออก ถ้าจำบ่ผิดวันที่เจ็ดที่ผ่านมาฮานอยพิฮานอยธรรมดาฮานอยบ่แม่นฮานอยพิเศษออกเก้าสามศูนย์เพิ่นถูกโต๊ด เพิ่นเลยฝากมาไข่ค่ากับเขาวนะจอย FC ไม่ออกนามนะคะ อยู่ปาจีนห้าร้อยแม่ FC ไม่ประสงค์ออกนามห้าร้อยเป็นหนึ่งพันบาทนะคะสองคนรวมกันถึงมือแล้วเด้อค่ะ
อืมขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ FC ก่อน <laughs> อาจารย์แทน
ต้องใช้เวิร์ดอ่ะ
มือนั่นไปไหว้ปู่โทรจังไดก็บ่รับโทรศัพท์สิโทรให้ไปเอาขนมเอาของไหว้อยู่นำปู่ขาวนะคะ
ครับ
นี่ของได้มาเปลี่ยนกันเลย
ฝันบ่
อ่า
เพิ่นฝากค่ากับเขาวมาให้แล้วฝันให้
ฝันเด้อ
FC บ่อาจารย์แท่นบอกเลขบ่น้าจอยน้องแท่นบอกบ่
นี่ของได้
เพิ่น เพิ่นเข้าไปหา อั่น เพิ่นเข้าไปหาปู่ขาวตั่ว
มื้อใดมื้อเจ้าว่าเจ้าไปอั่น
มื้อ มื้อนี้ล่ะ
ไปมื้อนี้บ่
แม่น
เพิ่นแอ่วไปหรือจั่งใด
ขนมของกูฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นแอ่วไป ไปทางนี้เพิ่นว่า
จ้า
ทางนี้ไม่ต้องไปนานะ อย่าเลี้ยว <laughs> อย่าเลี้ยว
บ่ให้ไปนาให้ไปหาปู่ก่อน
แม่น
ใช่ครับ
ไป ไปไล่ไก่หน่อยไป ไปไล่ไก่ไป
ยุงหลายบ่
ยุงหลายครับ
เพิ่นเฮ็ดหลังคาแล้วล่ะแม่นบ่
กำลังสิแล้วครับ
ใกล้แล้วแล้วเนาะหลังคาให้ปู่
นี่ของได้
โอ้โห
อือฮึ
ของยาหลัก
ของยายรัก
จะได้
อยากได้
เอาเปลี่ยนกัน
ไปเปลี่ยนใบเขียวนำยายรักแล้วลูกเร็ว
เอาเปลี่ยนกัน
กูจะได้จ้า
เร็วๆให้ให้ยายสัมภาษณ์แม่จอยก่อนเนาะลูกเนาะ
มาเร็วเร็วเร็วไปภาพไปวงกบ
อะอาจารย์แท่นบ่ฮ้องเนาะลูกเนาะ
กันไปวงกัน
บ่ฮ้องบ่
ไม่ไม่เต้าขอบเต้า
เพิ่นไปหาปู่เพิ่นว่าจั่งใดน้าจอย
ไปไปหาปู่เพิ่นเพิ่นได้ธูปอันหนึงได้ธูปเฮียอยู่หั่นธูปผู้ใดบุ
ธูปหยัง
ธูปอันจุดเลขนี่ล่ะ
จ้าจ้า
มันมันหล่นอยู่หั่นเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็เลยว่า จุดลองเบิ่งก็เลยว่า จุดลองดูหน่อยเห็นว่า
จ้า
บัดนี้ก็จุดก็จุดให้เล่าเนี่ยล่ะ
จ้า
บัดนี้มันเลยเป็นเลข544
บ่ธูป
แม่น
ธูปสีขาวหรือสีแดง
อันธูปสีแดง
อืม544
มันอันมันมันมันหล่นอยู่อัน อันแถวแถวนั้นล่ะบัดนี้ก็เลยเห็นเลยว่าแม่ไปจุดเบิ่งแหน่แม่เลาเลยว่า
น้องแทนบอกให้เจ้าเป็นคนจุด
แม่น
เป็น544
ยังว่ามาซื้อเลขง่ายแต่ยังว่า
เลขเบิ้ลเนาะ544แล้วเพิ่นเว้าอิหยังอีกบ่น้าจอย
บ่อันบัดนี้อัน อันกว่าสิกว่าสิตก ตกตะลึงคักเนาะงาไม้งาใหญ่หักลงบึ้ม
หักลงไสลงใส่หลังคาเลยบ่
บ่หักลงอันอยู่อันอยู่ทางอันอยู่ทางเขาโนนขาวๆทางพุ่นแหม
จ้า
หักลงบึ้มลงอ้ายจุดธูปจุดธูปแล้วพอดีหักลงบึ้มว้ายได้วางเห็นตายตายตาย
อืม น้องน้องแทนบอกให้เจ้าเป็นผู้จุด น้องแทนเว้าไทยแม่นบ่ช่วงที่เพิ่นบอกให้เจ้าจุด
แม่น
ถ้าเพิ่นเว้าไทยเพิ่นบ่แม่นตัวของตัวเองเนาะ
แม่น
อืมจุดแล้วเพิ่นเห็นเลขเพิ่นว่าจั่งใด
ว้าว
อืม เลขเบิ้ลเนาะ
แต่ว่าเลข44นี่ชัดบักคักพู้นแหล้ว
บ่เลขห้าบ่ชัดบ่
แม่น เลขห้าบ่ชัด เลขห้าเกือบสิบ่เห็นเลยเห็น เห็นแต่44ชัดเลย
เอ้า เจ้าจุดมื้อนี้บ่
แม่น
เอาบ่แม่นปู่สิให้ลาวบ่น้องคาดฝันบ่ลูก FC ก็มักมักเด้น้องคาดอั่นเนาะชอบออกลาวเนาะเลข4 4 4ชัดแม่นบ่
แม่น44ชัด เลขห้านี่เกือบสิบ่เห็นว่าเป็นเลขห้าเลยเห็นแต่44ชัดบักคักเลย
ถ้าตัดนี่ตัด5 4กับ4 4แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าเน้นนี่เน้น4 4
แม่น
อืมแล้วน้าจอยฝันบ่
ฝันฝันฝันเห็นอันฝันเห็นตาเทพ
น้าเทพมาหยังน้าเทพที่ตกต้นไม้ตายแม่นบ่
แม่นเลาเลยว่า อันเลาเลยว่าเลาเลยมาปลุก
จ้า
ตื่นๆๆเลาเลยว่าจั่งซี้
จ้า
พระเราบัดนี้เรามาไปนาเลาว่ามาไปนาก็เลยว่าเออไปก็ไปตั่วไปนาเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ฝันมื้อใดฝันมื้อคืนนี่บ่
ฝันฝันวันพระ
ฝันวันพระเลย
แม่นก็เลยว่าปะเรามาไปนา
จ้า
ไปนาแล้วเลาเลยว่า อัน เลาเลยว่ามึงอยากได้เลขบ่โอ๊ยผู้ใดบ่อยากได้เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
จ้า
อันเขาเว้ากัน เขาเว้ากันอยู่ อั่น อยู่ในหั้นล่ะ เขาเว้ากันว่าเขาสิไปซื้อเลข
จ้า
เขาว่าสิไปซื้อเลข อั่น เก้าสามแปด
เก้าสามแปดพระเทพบอกเก้าสามแปดเพิ่นบอกสองตัวนำบ่
แม่น บ่
บอกแค่สามตัว
เขาว่าเขาสิไป เขาเว้ากันว่าเขาสิไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
อยู่ในเมืองผี
แม่น อั่น ก็ได้ยินมาเขาว่าเขาสิซื้อเลขตัวนี้ล่ะ อั่น กูเลยมาเอิ้นมึง ห่า ห่าเที่ยมึงอยากไปซื้อเลขนำเขา
อืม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 
แม่น
บางคนสิบ่เข้าใจเนาะบางคนสิบ่เข้าใจว่าอยู่ดีๆทำไมน้าจอยไปจุดธูปไหว้ปู่ขาว นนทิยาขออธิบายตรงนี้เนาะอธิบายแทนได้อยู่เด้อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าน้าจอยเพิ่นไปขอปู่ไว้ว่าให้น้าเทพเอ่อให้สามีหายเนาะ
ค่ะ
ให้ให้สามีหายเป็นปกติเนาะเพราะเพราะว่าผู้เฮาเป็นภรรยานี่บ่สบายใจเนาะเพราะว่าเพิ่นผ่าตัดสมองเนาะบางคนก็ย้านจำบ่ได้ย้านได้ผ่าสรุปว่าหมอที่แรกว่าให้ผ่าเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้อยู่มาพอไปขอปู่แล้วกลับกลายว่าบ่ได้ผ่า
บ่ได้ผ่า
ได้เจาะได้เจาะเฉยๆก็จำ
บ่ได้เจาะค่ะ
บ่ได้เจาะเลย
บ่ได้เจาะบ่ได้หยังเลยขอปู่เลยว่า ปู่อย่าให้ได้เจาะ อย่าให้ได้ผ่า อย่าให้ได้หยังเด้อ ให้เป็นปกติธรรมดาเลย
อื ม
บัดนี้ก็ขอเพิ่นแม่นบ่ ขอเพิ่นคืนหมอให้มาเซ็นสิผ่านั่นล่ะ เลย เลยขอปู่เลยร้องใส่ปู่
จ้า
บัดนี้
เจ้าอธิษฐานอยู่โรงบาล
แม่น อธิษฐานอยู่โรงบาล บัดนี้ก็เลยว่า บัดนี้ บัดนี้ก็เลยยามมื้อเช้าหมอใหญ่เลยมาบอกว่า เออ บ่ได้ผ่าบ่ได้หยังบ่ได้เจาะโอ้ดีใจคัก
ดีใจนำเนาะ โล่งเลยเนาะน้าจอยเนาะ
โล่งเลย
น้าจอยก็เลยไปก็เลยไปไหว้ปู่แม่นบ่ซื้อพวงมาลัยซื้อหยังไปไหว้เพิ่นนะคะนั่นล่ะค่ะเหตุผลที่ได้ไปนะคะพอไปแล้วไปเห็นธูปหล่น
แม่นค่ะ แม่น
ธูปเสี่ยงทายหล่นเพิ่นก็เลยน้องแทนได้บอกให้จุดน้องแทนนี่สื่อสารกับปู่ให้จุดคือเป็น544น้าจอยว่าเลข5 5บ่ชัดเนาะแต่ว่าเราก็ตัดให้ว่า54กับ44ตัวที่ชัดคือ44จะเน้น44เนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเลขน้าเทพมาเข้าฝันว่าอยู่อยู่บ้านเพิ่นคืออยู่คนละภพกับเรานะคะ เพิ่นอยู่เมืองผีนะคะน้าเทพมาบอกว่าเขาไปซื้อเลข 938 นะคะเราตัดให้93 98 38 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะก็บ่แน่เนาะมื้อนี้แนวทางของปู่อาจจะไปได้ทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สังเกตดีๆนะคะแนวทางของน้าจอยบางครั้งบ่ไปไทยมันก็ไปได้ทั้งฮานอยไปได้ทั้งประเทศลาวเนาะ
ค่ะ
แล้วพ่อบ้านเจ้าฝันบ่ช่วงนี้
บ่ เลาบ่ เลา เลาอยู่บ้านเลาบ่ค่อยฝัน
แต่ว่าเราก็จำหยังได้เบิดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
เว้าปกติ แต่ว่าเดินบ่ทันแข็งแรงแม่นบ่ที่เฮ็ดไม้นี่ให้เพิ่นย่างแม่นบ่ไม้ไผ่
แม่นค่ะ แม่น
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ทางบริษัทให้หยุดโดนปานใด
เอาแม่จากบาท
เดือนหนึ่งค่ะ
เอาแม่จากบาท
อ๋อ ให้หยุด หยุด หยุดลาป่วยเดือนหนึ่ง
แม่นค่ะ แล้ว
อืม
แล้ว แล้วเหลือหยังเพิ่นก็สิลาให้ต่อเลยค่ะ
อืม ดีแล้ว ดีแล้ว ดีเนาะ ไปขอปู่ว่าบ่ให้ได้ผ่าบ่ให้ได้นี่
แม่นค่ะ
ขอได้เนาะ
ขอได้
ขนคิงลุกเลยแม่นบ่หมอมาบอกว่าบ่ได้ผ่าบ่ได้เจาะ
แม่นค่ะ โอ้บ่ได้ผ่า โอ้ ดีใจคัก เลยว่าจั่งซี้เลย
เราย้ายมาอยู่โรงบาลห้วยเม็กจักมื้อ
มาอยู่นี่สี่มื้อเลยได้ออก
หลังจากข้อยมาแล้วเจ้าก็ออกโรงบาลบ่อืม
แม่นค่ะ
เจียบมันข้อยไปเยี่ยมอีกตั่ว <laughs> คันแม่นไปก็เห็นแต่เตียงเปล่าเนาะ FC ว่าทำไมไม่ดูเบอร์เตียงนะป๋องเบอร์อะไรผู้ใดสิไปคิดพ้อเนาะ
เบอร์ เบอร์หก
อ๋อ เตียงเบอร์หกนะคะ สรุปนะคะ แนวทางของน้าจอย คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เพิ่นไปไปไหว้ปู่นะคะ เพิ่นไปเห็นธูปเสี่ยงทายหล่นเพิ่นก็เลยจุดนะคะน้องแทนจุดนะคะ จะเสียงดังจักหน่อยน้องแทนเล่นรถเด้อค่ะเล่นรถของเล่นนะคะ จุดแล้วได้เป็นเลข544นะคะ เพิ่นบอกว่าเลขหาบ่ชัดเลข44ชัดเฮาก็ตัดให้54กับ44นะคะน้าจอยว่าเน้น44เลขเบิ้ลอาจจะซื้อง่ายนะคะสำหรับเลขความฝันเพิ่นฝันว่าน้าเทพนะคะน้าเทพนี่เป็นน้าของเพิ่นที่ตกต้นไม้ตายมาเข้าฝันว่าบ้านเพิ่นนะคะพากันไปซื้อเลข บ้านเพิ่นนี่หมายถึงว่าอยู่เมียงภพเมียงผีนะคะ คนละภพกับเฮานะคะ ไปซื้อเลข 938 นะคะ ตัดให้ 93 98 38 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆเด้อที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของน้าจอยนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ คือให้เนาะบัดนี้